คนไทยรู้จักการใช้อโรมาเทอราปีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตำรับโอสถพระนารายณ์ได้กล่าวถึงอโรมาเทอราปีหรือสมุนไพรเครื่องหอมไทย ที่มีสรรพคุณในการบำบัดโรค ในตำรับต่างๆหลายแขนง ทองไพโรจน์ได้นำสมุนไพรจากตำรับโอสถพระนารายณ์มาพัฒนาเพิ่มเติม เสริมสมุนไพรจีน และน้ำมันหอมระเหยเป็นแนวอโรมาเทอราปีเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ในยุคปัจจุบัน น้ำมันอโรมาทองไพโรจน์ช่วยผ่อนคลายบริเวณคอบ่าไหล่ และกลิ่นอโรมาช่วยให้สดชื่น คลายเครียด แก้ปวดหัวไมเกรน เหมาะสำหรับการใช้คอมพิวเตอร์นานๆหลายชั่วโมง ปวดเมื่อยช่วยได้ แต่ปวดใจช่วยไม่ได้